งวดที่แล้วรัฐบาลได้ศูนย์สองงวดนี้นะครับวันนี้เราจะมาสรุปรัฐบาลแล้วนะครับ <coughs> ตอนแรกว่าจะไลฟ์วันเสาร์ ไปดูปฏิทินเฮ้ยวันเสาร์วันพระอะไรไม่ได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์นะครับใครแชร์ได้แชร์ให้ด้วย นะครับหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากเป็นเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งนะครับใครแชร์ได้แชร์ให้ด้วยนี้นะครับก็ขอ บอกแล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้โม้นะครับมาเวลามาต่างประเทศทีไรนะครับไม่ว่าจะไปเวียดนามหรือมาลาวเนี่ยเลขก็แตกดีดีแล้วเมื่อวานเนี้ย กลัวเหมือนกันกดดันเพราะว่า มาลาวครั้งแรกแล้วอยู่เวียงจันทร์ด้วยแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปดูที่เขาออกสลากนะครับเพราะว่าไปกินข้าวแล้วไปไม่ทันก็เลยลุ้นลุ้นเลขอยู่ที่ร้านอาหารนั่นแหละเออ กระโดดเลยครับพอออกหกสี่นะแล้วคือแบบว่า ก็ซื้อด้วยนะครับซื้อซื้อไปร้อยหนึ่งซื้อหกสี่ไปร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ซื้อของซื้อเนี่ย เพิ่งซื้อครั้งแรกเนี่ยห้าพันกีบ ห้าพันกีบเนี่ยหลายคนถามว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ห้าพันกีบเนี่ย ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ผมว่าลูก โอ้ยถ้าผมรู้นะผมซื้อหนักๆแล้วก็คือได้ประมาณหกร้อยกว่าบาทห้าพันกีบนะครับ <coughs> รู้นี่ซื้อตัวละแสนนะ นะครับงวดที่แล้วรัฐบาลได้ศูนย์สองงวดนี้นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี้รัฐบาลออกแล้วนะครับ ก็ เลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะครับ เลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ผมให้ไปแล้ววันนั้นเดี๋ยวผมย้อนก่อน ให้อีกรอบหนึ่ง <coughs> อันนี้อันนี้คือของรอบที่แล้วศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรอบที่ปล่อยไปแล้วนะครับเจ็ด สาม สองแล้วก็ห้ามาตัวหนึ่งสวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบห้าคนดูนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครดูไม่ทันใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หนึ่งแชร์สองแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งเปิดการมองเห็นมานะครับ รัฐบาลงวดนี้นะ เลขกำลังวันมีเก้ามีสามมีเจ็ดนะครับเลขออกวันจันทร์ รอบนี้ไม่น่าเบิ้ลแล้วนะครับ เพราะว่าเลขออกวันจันทร์ไม่น่าจะเบิ้ล แต่ถ้าถ้าเบิ้ลมารอบนี้ เจ็ดเจ็ดเลยตัวเดียวโดดๆไปนะ เจ็ดเจ็ดตัวเดียวสวัสดีสองร้อยเก้าสิบคนดูนะผมไม่ไลฟ์นานนะหิวเข่า <laughs> สิไปหากินเข่าแล้วสวัสดีสองร้อยเก้าสิบคนดูสวัสดีใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งเพื่อเปิดการมองเห็นจะพูดแล้วนะครับรัฐบาลงวดนี้นะ ให้เด่น ตรงใจใครหรือเปล่านะรัฐบาลงวดนี้นะ งวดที่แล้วนะผลงานได้ศูนย์สองนะครับศูนย์สองสองศูนย์งวดนี้ศูนย์จะมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่รอบนี้ไม่น่าจะเบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลแล้วเพราะเลขออกวันจันทร์นะ คิดว่าเข้าอีกแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะหรือเปล่านะมั่นใจว่าเข้า แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะอีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ให้เลขแค่หกตัวนะครับแล้วก็กันเบิ้ลให้เจ็ดเจ็ดตัวหนึ่งนะครับ เอออาจจะปังอีกก็ได้มาประเทศเราอ่ะสวัสดี งวดนี้รัฐบาลนะให้เด่นบอกไปแล้วนะเด่นเจ็ด กับเด่นสอง ใครชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดใครชอบสองพิมพ์สองมา รัฐบาลงวดนี้เด่นเจ็ดกับสองครับพี่ๆแม่ๆทั้งหลาย รัฐบาลงวดนี้เด่นเจ็ดกับเด่นสองชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดชอบสองพิมพ์สองมา งวดนี้ไม่เจ็ดก็สองจะต้องโผล่มาให้แม่ๆเห็นแน่นอนหนึ่งตัวสำหรับเลขรัฐบาลวันที่สิบหกตุลา นะครับที่จะออกวันจันทร์นี้ ขอชุดเมื่อกี้ให้ไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับหาก่อน วันนี้จะปล่อยชุดเต็มครับมีแค่หกตัวครับแล้วก็มีเบิ้ลตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเจ็ด นี่อันนี้คือสูตร สูตรนี้คือแม่นมากบอกเลยนะครับรอบที่แล้วก็เข้า ศูนย์สองนะครับ รอบนี้สายด่วนน่าจะไลฟ์อยู่ที่ลาวนะครับ นี่ครับเจ็ดสามสองห้ามาตัวหนึ่งนะครับตัวไหนจะมาเจ็ดสามสองห้านะครับมาหนึ่งตัวงวดนี้รัฐบาลให้เด่นเจ็ดกับสอง ไม่แน่อาจจะมา เจ็ดสองเนี่ยแหละไม่รู้ครับชอบเหมือนกันนะชอบมากเลยสำหรับงวดนี้ชอบเจ็ดสองนะ ชอบอยู่นะครับบอกแล้วนะบอกชัดเจนแล้วนะระวังเลขอั้นนะ ให้เด่นเจ็ดกับสองระวังนะอาจจะมาเจ็ดกับเจ็ดสองเนี่ยอาจจะมาเจ็ดสองสวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบคนดู งวดนี้รัฐบาลเด่นเจ็ดกับสองอย่างที่ผมบอกไปแล้วงวดนี้ผมฟันที่เจ็ด แล้วถ้าตัวจ่อมา ดูย้อนหลังเอานะเจ็บคอด้วยนะ ถ้าลูกงวดนี้รัฐบาลนะครับ คนขึ้นมาแหละแต่ว่า ผมไม่มีเสียงแล้วพรุ่งนี้ต้องไล่ลาวอีกนะครับ แหบเสียงแหบ <laughs> ใช้พลังเยอะเสียงแหบ หิวข้าวด้วยครับ รัฐบาลงวดนี้เด่นเจ็ดกับสองนะฟันเจ็ดนะครับงวดนี้ถ้าเจ็ดมาให้เจ็ดห้า ตัวเจาะตัวแรกนะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะกลับด้วยเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะตัวที่สองจะเป็นศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ ส่วนถ้าสองมางวดนี้นะให้สองห้านะครับสองห้าห้าสองแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองก็คือเป็นตัวจับตัวเด่นเลยนะครับส่วน ตัวอัดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับส่วนสามตัวงวดนี้ให้ศูนย์ สอง เก้านะครับแล้วก็เก้า ศูนย์ เจ็ด พร้อมยังใครพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งมาผมให้แคปแล้ว ผมจะไปหากินข้าวแล้ว ใครพร้อมเอารัฐบาลแล้วกดเลขหนึ่งมาครับหนึ่งมารัวๆใครยังไม่กดไลค์กดแชร์รีบกดใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะครับ เพื่อไม่เสียเวลากดเลขหนึ่งมาแล้วให้ดูลอตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะผมให้ผมผมเคยผมไล่ไปแล้วรอบหนึ่งงวดนี้รัฐบาลก็คือผมชอบเจ็ด ผมชอบเจ็ด ก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับที่ผมชอบกดหนึ่งขึ้นมาเลยครับกดหนึ่งขึ้นมา เน็ตไม่ค่อยดีครับเพราะไม่ได้อยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศนอก หนึ่งครับกดหนึ่งขึ้นมา ให้แคปแล้ว จะสี่ร้อยคนดูแล้วใครดูไม่ทันแม่ดูย้อนหลังเอานะไลฟ์นี้ผมไม่ลบคลิป ฝากก็เลยฝากกดแชร์ด้วยนะครับคนอื่นจะได้เห็นนะครับ วันนี้เจ็ดกับสองครับตัวไหนจะเข้า <coughs> ต้องเข้าอ่ะไม่เจ็ดก็สองวันนี้มาแต่ว่าไม่รู้ว่าเจาะจะเจาะโดนหรือเปล่านะครับ ปล่อยแล้ว เพราะว่า กระตุก เอางวดนี้รัฐบาล โอ้ยเครื่องร้อน งวดนี้รัฐบาลนะเด่น เจ็ดกับสองนะครับ เม็ดเดียวให้เจ็ดสองเก้านะเอาไปตัดเล่นเอานะเจ็ดสองเก้าตัดเล่นเจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็สองเก้าอัดหนักๆไปเลยนะครับที่สองเก้าเก้าเจ็ดฟังดีๆนะงวดที่แล้วก็บอกตัวชอบนะงวดนี้ชอบสองเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับสองเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับโอเคนะใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเอานะมันค้างนะมันร้อนโทรศัพท์มันร้อนโอเคขอให้เฮงคอยรวยขอมีโชคมีลาภลงกับสีมงคลรอบนี้สีสีส้มนะครับสวัสดี